ถึงเวลาแล้วที่ Sweat Tearz จะมาแข่งทายเพลงไทยสุดฮิตจากทีมงาน บอกเลยว่าบทลงโทษคือบัดซบชวนอ้วกแน่นอน จะปั่นจะฮาแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ Let's go. อันยองมังสีโซ โอเคพอแล้วแต่พอแล้ว สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับพวกเรา Sweat Tearz นะครับ
จี
อ่ะวันนี้นะเราจะมา เล่นเกมทายเพลงฮิตของในปี สองพันยี่สิบสอง นะเอาจริงนะในปีนี้จากที่เราผ่านมาแบบหลายๆเดือนแล้วนะก็มีเพลงแบบฮิตหลายเพลงเลยนะคิดว่าไง
ก็เราน่าจะตอบได้แน่นอน
สาบานว่ามึงตอบได้ เดี๋ยวกูจะโดน
ร้องได้แน่นอนร้องได้แน่นอนแต่ตอบชื่อเพลงได้ไหมในอีกเรื่องนึง
แต่ว่าเราจะมีกติกาคือเราจะผัดกันไปเรื่อยๆนะ แล้วตัวเพลงเราจะมีให้สิบเพลงนะใครตอบได้ก็ชนะไปเลยแล้วก็ใครแพ้ก็ไอ้เหี้ยมาอีกแล้วสิ่งที่พวกมึงไม่อยากจะเจอเนี่ยไอ้เหี้ยน้ำพระบิดาซีซั่นทีครับตอนนี้ ไปดูกันเลยดีกว่าครับไป let's go ไป
จิปปู
อ่ะเพลงแรกกูแบบว่าใจไม่ดีเลย
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ
โอ้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูรู้ไอ้เหี้ยเพลงเหี้ยอะไรวะไม่ไม่ตอนนี้ตอนนี้รู้รู้ว่าเป็นเพลงเนี้ยเพลงสมัยแบบ
ได้ใจเต็มที่
ไอ้เหี้ยเพลงสมัยแบบยุคพ่อยุคปู่กูเลยอะไอ้เหี้ย
ไรไม่เคยสุขใจ
นี่ไงมันร้องเป็นร้องเป็น
ไม่รู้ชื่ออะไร
ไอ้เหี้ยใครร้องวะกูว่ากูเกิดช้าไปนิดนึงไอ้เหี้ยกูน่าจะเกิดรุ่นพ่อกู
สรพงษ์ชาตรี
ใช่เหรอ
หล่อยังมั่นใจ
อ่ะเลยเลยดีกว่า
เรามีเรา
โอ้ย
ของแหวนทิติมา
จับมือกันเดินด้วยใจอดทน
เดี๋ยวเราไปเพลงต่อไปเลยดีกว่าเดี๋ยวจะบอกเลยนะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมฟังแล้วผมชอบมาก
Okay.
number one เลยนะคืนนี้จันทร์สว่าง
เพลงเก่าเลย
ใจฉันมันอ้างว่าง
เหมือนเคยฟังแต่จำชื่อไม่ได้
กู ก็เคยฟังอ่ะ
เออนานแล้วอ่ะ
แจงจันวันเพ็ญ
ของใจ
จันของใจ
ไม่ใช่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 
ดวงจันทร์ของใจ
ที่เราห่างไกล
ห่างไกล
ไม่ใช่ฉันมีเพียงเธอ
เพียงเธอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะฟังตอนนี้
ใจหมดเลย
ตอนนี้ท่อนฮุกแล้วก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอ
คิดถึงเธอ
ด้วย ง
ยังไง
เป็นโควิดไหม
ก็มันคิดถึงเธอ
คิดถึงเธอ
ไม่ใช่
คนที่
ผ่านท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดแทน
โอ้กอดโอ้กอดไอ้
โอ้ก่อนเถอะ
ไม่ใช่อ่ะ
อันนี้คือ
ต้องถามก่อนว่ายอมหรือเปล่า
เป็นชื่อ
เดี๋ยว
ยอมยอม
อ่ะยอมไหม
ยอม
เพลงดวงเดือนของโจอี้ภูวศิษฐ์ครับผม
โอ้
โอ้โห ไม่มีอะไร
ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้
เพลงนี้ก็ไม่มีใครตอบได้เลยนะ
ก็หมดเพลง
ก็ไปเราไปเพลงต่อไปเลยดีกว่าครับไป let's go ไป
เพลงนี้ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว
ตอน
ไม่ใช่กูแน่นอน ไม่ใช่กูเลย
ฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่
อ้าวพี่พี่
เฮียกูรู้จักอ่ะ
ซูปาตาก้าอะไรปาตาดาเฮอะไรสักอย่างอะ
ซูเปอร์ดาเบีย
ซูปาก้า อัตตาตาปาเฮ
ไม่ถูก
ไอ้เหี้ย
ยังไม่ถูก กูรู้แต่กูไม่รู้ชื่อเพลงอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ ซูปาก้า
มาใกล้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 
อาปาก้า
อะไรคือซูปาก้าวะ
สู้กัน
ซูเพียมหิว
Two very boring minutes later.
เหี้ยกูสิ้นหวังเลยอะยอมกันไหมยอมกันไหม
ยอมเถอะแค่แค่ฟังแค่ฟังชื่อ
โอเคยอม
เฉลยคือ ซูปากาตาปาเฮ
หน้าไอ้เหี้ย
ฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป
เพลงต่อไปแล้วนะเพลงไปเพลงต่อไปแล้ว
Go.
จากวันนั้นที่
ถ้าเราได้เจอถ้าเราได้เจอกันอีกถ้าเราได้เจอกันไม่ใช่ไม่ใช่เฮียกูก็ตกใจ
จากวันนั้น
กูก็แค่พูดว่าจากวันนั้นมัน
วันนั้นที่เธอผ่านมา
อุ้ย
โชคชะตาให้เราจะ
ชะตาให้เราจะ
อ๋อ อ๋อ
เอออะไร
ภาพจำ
ใช่
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง
ทำไมต้องขำอ่ะอะไรอ่ะ
อันนี้กูบอกเลยได้คะแนนฟรีวันนี้เป็นวันสงกรานต์
เฮ้ยมันสงกรานต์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 
ไม่
ไม่ชื่อเพลงชื่อเพลงอะไร
วันสงกรานต์
เพลง
ไม่ใช่
สุขสันต์วันสงกรานต์ ทำบุญตักบาตร
ไม่ใช่
ทางชาวบ้าน
ไม่ใช่
ทำบุญ
ไอ้เหี้ย
ทำบุญตักบาตร
ไม่ใช่
รวมญาติ
ไม่
ทำบุญวันสงกรานต์
ไม่
วันสงกรานต์
ไม่
สงกรานต์แสนสุข
ไม่
สงกรานต์ขึ้นเคง
มึงเอาทุกเพลงเลยวะเนี่ย
ไม่ เอา
ไอ้เหี้ยมึงเอาทุกของการเลยมึงเอาไอ้เหี้ยกูยอมละยอมเลยอะยอม
รำวงวันสงกรานต์
โอ้
เอาโอ้ย
ย
อ่ะ
เคยรู้ชื่อเพลงมาก่อนแต่ร้องมา
งั้น เดี๋ยวพี่เอาข้อนี้เลยแล้วกันนะต้องชอบแค่ไหนอ่ะ
เนี่ยกูก็ร้องอยู่ในหัว
คำตอบคือเพลง เพลงเพลง เพลง
แค่ได้รักเธอ
ฮะ อะไรนะ
แค่ได้รักเธอ
ไม่ใช่ไม่รู้จริงเหรอ
Five minutes later.
ไม่รู้ชื่อเพลง ชื่อเพลงต้องชอบแค่ไหนของเพรเซลนะทุกคนนะ
ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็
เอามา
เธอมาทำให้ละลาย
ยังไม่รู้เลยอ่ะไอ้เหี้ยคุณ ไอ้แพทริกอนันดาปะวะ
โตดิไอ้ ไอ้เหี้ย
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก
มาเพลงต่อมา
วันจันทร์ฉันคิด
วันจันทร์อังคารพุธพฤหัส จันทร์อังคารพุธพฤหัส
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ เอามามาจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แพทริกอนันดา
ไม่ลืมดูสักไม่ลืม
วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาได้ไหม
มาเพลงต่อมาขอดีๆนะ
อันนี้ดีๆเลยถ้ามีใครสักคน มองมา
เพลงอะไรวะ
เขาคงนึกว่าเรา เป็นคนรักกัน
รักงมไง
ไม่ใช่
รักแท้ดูแลไม่ได้
ไม่ได้คิดอะไร
ท่อนรู้ไหมท่อนรู้ไหมท่อนรู้ไหม
Okay.
อย่าทำอย่าง
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมอย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใคร
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม
เออใครตอบก่อนวะ
ย้ายอีกรอบนึงก็คือให้จับหูและยกมือนับหนึ่งถึงสามนะหนึ่งสองสาม
อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใคร
โอเค
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร
เอาคนต่อไป
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจไหม
พี่ว่าเพลงนี้ก็น่าทุกคนน่าจะเคยฟังอยู่นะ คือเหน็บหนาว แสงไฟ
ไม่เคยฟังว่ะ
ก็ขึ้นไหมอีกครั้ง
คุณน่ะ
อ่ะเขาถูกแล้วถูกแล้วหนึ่งคนทิ้งเราให้ใต้อากาศ
อุ้ย
ไม่ใช่
คนเสียคน
เพลงอะไรยอมไหมหรือตัวเจ้า
ยอมแล้วอันนี้คิดก่อน
ชื่อว่าเพลงโจทย์รักของเราโลกครับผม
โอ้โห ใครวะ
หนึ่งคนทิ้งเราให้ตายอีกคนให้ลมหายใจ
อ่ะแล้วก็มาถึงบทลงโทษของผู้แพ้แล้วนะเมนูของเราก็จะมีนี่หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็นี่ กะเอาแบบกะเอาแดกไม่ได้เลยรอบนี้ อ่ะเสร็จกันแล้วกับ น้ำพระบิดาซีซั่นทีนะตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาเชิญผู้แพ้เข้าสู่เฟรมกันดีกว่ามา
กี่เชิญค่ะ
มาเชิญ
วู้
กูรู้แล้วกูแพ้กูแน่เลยมึงดูดิ โอ้ โอ้โหดูไม่ถูกเลย ผมพอ
ทำเพื่อแม่เปล่า โอ้ยสั่น
จี
ผมทำเพื่อแม่ครับผม
อ่ะนะห้าสี่สามสองกรึ๊บ
ทำเพื่อแม่
มันที่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อย่าหายไปไหนกู กูเททิ้งได้ไหม
มึงไป
แม่กูก็ช่วยกูไม่ได้
ก็สำหรับในวันนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
กดทำไมครับ
ติ๊ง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  สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมมาที่สี่และพี่เองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป